เมื่อสงครามใกล้ระเบิดบนโต๊ะเจรจา ฝรั่งเศสหนุนเขมร ฟ้องศาลโลก จีนโผล่เสนอเป็นตัวกลางไกล่เกลี่ย ไทยจะสู้ศึกนี้อย่างไร หวัดดีครับ นาทีนี้สถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชากำลังเข้าสู่จุดที่มหาอำนาจต่างชาติเริ่มให้ความสนใจอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เมื่อสมเด็จ hunsen อดีตนายกรัฐมนตรีและประธานวุฒิสภาของกัมพูชา ได้ออกมาประกาศกล้าวผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า พร้อมนำข้อพิพาทเขตแดนขึ้นสู่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือศาลโลก และล่าสุดยังได้อ้างว่าฝรั่งเศสมหาอำนาจเก่าแห่งยุโรปพร้อมหนุนหลังกัมพูชาเต็มตัว แต่ก่อนที่เราจะปะทะกันในศาลโลก ผู้เล่นใหม่อย่างจีนมังกรแห่งเอเชีย ก็ยังได้เสนอตัวเข้าไกล่เกลี่ยในความขัดแย้งนี้ คำถามคือ นี่คือสัญญาณเตือนว่าสงครามกำลังจะอุบัติขึ้นณพรมแดนของเราหรือไม่ และมหาอำนาจเหล่านี้กำลังเล่นเกมอะไรอยู่เบื้องหลัง โดยในวันที่ผ่านมาสมเด็จ hunsen ได้ใช้โอกาสในการพบปะกับเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสประจำกัมพูชาที่กำลังจะพ้นจากตำแหน่งเพื่อเปิดฉากประเด็นร้อนแรงที่สุด เขากล่าวอ้างอย่างชัดเจนว่าไทยเป็นฝ่ายรุกรานและลอบยิงทหารกัมพูชาเสียชีวิตเมื่อปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวถูกใช้เป็นชนวนสำคัญในการเร่งรัดกระบวนการฟ้องร้องศาลโลก และนี่คือประเด็นที่ไทยควรจับตามองให้ดี เมื่อสมเด็จ hunsen ได้ร้องขอให้ฝรั่งเศสจัดหาเอกสารสำคัญและแผนที่เขตแดน ซึ่งมีอายุเก่าแก่ย้อนไปถึงยุคอาณานิคม เพื่อใช้เป็นหลักฐานมัดตัวประเทศไทยในศาลโลก โดยนาย hunsen อ้างว่าท่านทูตฝรั่งเศสได้ตอบรับคำขอและยืนยันที่จะจัดส่งเอกสารทั้งหมดให้กัมพูชาทันที พร้อมแสดงจุดยืนสนับสนุนให้กัมพูชาเดินหน้าฟ้องศาลโลกอย่างเต็มที่ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของเอกสารเก่า แต่คือการเคลื่อนไหวทางการทูตที่อาจนำไปสู่การเผชิญหน้าครั้งใหญ่ กัมพูชากำลังอาศัยประวัติศาสตร์และอิทธิพลของฝรั่งเศสในการสร้างความชอบธรรมในเวทีระหว่างประเทศ เพื่อกดดันและบีบประเทศไทยอยู่ใช่หรือไม่ มาทางด้านฝรั่งเศสกำลังแทงกักหรือเลือกข้างจริง เมื่อนายกไทยต่อสายตรงถึงปารีส ในขณะที่สถานการณ์ชายแดนกำลังร้อนระอุ รัฐบาลไทยภายใต้การนำของนายรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรได้ต่อสายตรงถึงนายมาครงประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฝรั่งเศสเพื่อหารือ แต่ท่าทีล่าสุดของฝรั่งเศสที่ตอบรับคำขอของ hunsen กลับสร้างความเคลือบแคลงน่าสงสัยอย่างยิ่งว่าฝรั่งเศสกำลังจะเลือกข้างและยืนอยู่เคียงข้างกัมพูชา ในขณะที่จีนโผล่เสนอตัวเป็นคนกลาง หรือนี่คือเกมใหม่บนกระดานหมากรุกอินโดแปซิฟิก นี่คือประเด็นสำคัญที่ต้องวิเคราะห์อย่างละเอียด จีนกำลังทำอะไรในกัมพูชา เราทราบกันดีว่าจีนได้ทุ่มเงินลงทุนมหาศาลในโครงสร้างพื้นฐานของกัมพูชา ไม่ว่าจะเป็นถนน ท่าเรือ หรือแม้แต่การปรับปรุงฐานทัพเรือเรียม ซึ่งถูกต่างชาติอย่างสหรัฐอเมริกา มองว่าเป็นการขยายอิทธิพลทางทหารของจีนในภูมิภาคนี้ รวมทั้งอิทธิพลทางเศรษฐกิจนำมาสู่อิทธิพลทางการเมืองทำให้จีนกลายเป็นผู้สนับสนุนหลักและพันธมิตรสำคัญของรัฐบาลกัมพูชาอย่างปฏิเสธไม่ได้ แล้วทำไมจีนถึงอยากไกล่เกลี่ย นี่อาจเป็นการรักษาเสถียรภาพในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก ซึ่งเป็นเส้นทางเดินเรือและแหล่งผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจที่สำคัญ การปะทะกันระหว่างสองประเทศเพื่อนบ้านย่อมส่งผลเสียต่อผลประโยชน์ของจีนก็เป็นได้ อีกทั้งการเข้ามาเป็นคนกลางจะช่วยให้จีนสามารถแสดงบทบาทในฐานะมหาอำนาจที่มีความรับผิดชอบในเวทีโลก ซึ่งเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีและเพิ่มอิทธิพลทางการทูตในภูมิภาค รวมทั้งอาจเป็นการพยายามลดทอนบทบาทและอิทธิพลของประเทศตะวันตก โดยเฉพาะฝรั่งเศสที่กำลังเข้ามาเกี่ยวข้องกับข้อพิพาทนี้ แล้วฝรั่งเศสล่ะจะได้อะไรหากเลือกที่จะให้การสนับสนุนกัมพูชาอย่างเต็มที่ โดยเฉพาะเมื่อจีนกำลังเข้ามามีบทบาทอย่างมหาศาลในกัมพูชา การตัดสินใจของฝรั่งเศสอาจไม่ใช่แค่เรื่องผลประโยชน์แบบตรงไปตรงมา แต่เป็นการเคลื่อนไหวที่ซับซ้อนภายใต้ภูมิทัศน์ทางภูมิรัฐศาสตร์ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว การรักษาพื้นที่และบทบาท การที่จีนเข้ามามีบทบาทนำในกัมพูชาทำให้ช่องว่างของประเทศตะวันตกลดลง การที่ฝรั่งเศสเข้ามามีบทบาทในการช่วยเหลือเรื่องข้อพิพาททางกฎหมายและประวัติศาสตร์ อาจเป็นการรักษาช่องทางและพื้นที่ของอิทธิพลที่เหลืออยู่ ไม่ให้ถูกจีนกลืนกินไปทั้งหมด นี่คือการแสดงให้เห็นว่าฝรั่งเศสยังคงเป็นนายเก่าที่พึ่งพาได้ และเป็นผู้เล่นที่มีความสำคัญ การทวงดุลอิทธิพลจีนอย่างอ้อมๆ การช่วยเหลือกัมพูชาในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายระหว่างประเทศและบรรทัดฐานสากล เป็นวิธีที่ฝรั่งเศสสามารถแสดงบทบาทในภูมิภาคได้ โดยไม่ต้องเผชิญหน้ากับจีนโดยตรง การสนับสนุนการใช้ศาลโลกอาจเป็นการส่งเสริมระเบียบโลกที่ยึดกฎกติกา ซึ่งเป็นสิ่งที่ชาติตะวันตกมักจะใช้เป็นเครื่องมือลดทวงดุลกับอิทธิพลของจีน สาม การสร้างความชอบธรรมให้แก่บทบาทตนเอง หากกัมพูชาชนะคดีในศาลโลกด้วยความช่วยเหลือจากเอกสารของฝรั่งเศสอีกครั้ง เหมือนตอนที่เคยทำได้ในคดีเขาพระวิหาร ฝรั่งเศสก็จะได้เครดิตว่าเป็นผู้ช่วยคนสำคัญ และยังเป็นการตอกย้ำถึงอดีตของฝรั่งเศสในฐานะผู้เล่นที่มีบทบาทสำคัญในภูมิภาคนี้ แต่คำถามที่สำคัญที่สุดคือ กัมพูชาและฝรั่งเศสรู้ดีว่าไทยไม่รับอำนาจศาลโลกแบบไม่มีเงื่อนไข แล้วจะหาเอกสารไปฟ้องศาลโลกเพื่ออะไร นี่ไม่ใช่แค่การดำเนินการทางกฎหมายที่ตรงไปตรงมา แต่มันคือเกมการทูตและแรงกดดันขั้นสูง ซึ่งมีเป้าหมายที่ซับซ้อนกว่าที่เราเห็นภายนอก การสร้างแรงกดดันทางการเมืองและการทูต การที่กัมพูชายื่นฟ้องจะทำให้ประเด็นนี้ถูกยกระดับขึ้นสู่การรับรู้ของประชาคมระหว่างประเทศ สร้างแรงกดดันมหาศาลต่อประเทศไทย เพื่อบีบให้ไทยต้องยอมเข้าสู่โต๊ะเจรจาในเงื่อนไขที่กัมพูชาได้เปรียบมากขึ้น การใช้ศาลโลกเป็นเวทีแสดงจุดยืน การฟ้องศาลโลกเป็นวิธีที่กัมพูชาจะใช้อ้างสิทธิ์เหนือพื้นที่พิพาทต่อหน้าประชาคม โดยจะโบยว่าถ้าประเทศไทยมีหลักฐานจริง ทำไมไม่กล้ามาสู้กันในศาล การเตรียมความพร้อมสำหรับสถานการณ์ในอนาคต การรวบรวมเอกสารและหลักฐานต่างๆ ในวันนี้ เป็นการจัดเตรียมแฟ้มข้อมูลคดีที่สมบูรณ์และเป็นระบบ ซึ่งสามารถนำไปใช้ได้ทันที หากมีช่องทางทางกฎหมายเปิดขึ้นในอนาคต หรือแม้แต่สร้างเรื่องเพื่อยกระดับไปฟ้องในเวทีสหประชาชาติ หรือ ยู เอ็น นั่นเอง อย่างไรก็ตาม ถ้าดูดีๆ จะเห็นว่าสถานการณ์นี้คือการผสมโรงระหว่างประวัติศาสตร์ การเมืองระหว่างประเทศ และเกมอำนาจของมหาอำนาจ ที่กำลังจะตัดสินอนาคตของชายแดนไทยกัมพูชา ประเทศไทยจะต้องใช้ความเชี่ยวชาญทางการทูตและกฎหมายระหว่างประเทศอย่างเต็มที่เพื่อรับมือกับเกมนี้ เพราะถ้าปล่อยให้ช้าเนิ่นนาน แล้วยิ่งมีประเทศอื่นๆ เข้ามามากยิ่งขึ้น ก็อาจยิ่งทำให้เรื่องบานปลายไปกว่านี้เป็นได้ และอย่าลืมว่าในอ่าวไทยมีขุมทรัพย์ใต้ทะเลมูลค่าหลายล้านที่ประเทศต่างๆ จ้องกันตาเป็นมัน ที่อยากเข้ามามีส่วนร่วมในสัมปทานนี้
กดติดตามช่องเราไว้ เราจะตามติดทุกสถานการณ์ และนำเสนอทุกความเคลื่อนไหวให้ท่านผู้ชมได้รับทราบต่อเนื่องอย่างแน่นอน